สำหรับคนที่เคยผิดหวังนะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ คลิปที่เก๋จะพูดวันนี้ก็คือเป็นคลิปที่เกี่ยวกับว่าข้อดีนะคะของคนที่เคยผิดหวังนะคะ อันดับแรกนะคะ เก๋เชื่อเลยนะคะว่าทุกๆคนเคยผิดหวังกันมาอยู่แล้วในเรื่องของความรักนะคะ แต่การที่ผิดหวังในความรักหลายๆคนก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องรู้สึกแย่เลย ถ้าเรามองในด้านดีเราจะเห็นเลยนะคะว่าการที่เราเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาหรือว่าอะไรมา มันมีข้อดีหลากหลายข้อเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ เราก็จะเห็นในเรื่องของข้อบกพร่องของตัวเอง เพราะว่าเวลาที่เราจะเลิกกับใครนะคะ บางคู่นะคะ คู่รักของเราหรืออดีตคู่รักของเราก็จะเคยพูดว่าความรักของเราที่ผ่านมาเนี่ยเราทำตัวยังไงไม่ดียังไงอะไรยังไง แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เลิกกับเรานะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะเราสามารถเอาพวกเหล่านั้นมาวิเคราะห์เขาเรียกมาคิดนะคะ แล้วก็มาดูแล้วมาปรับเพื่อที่ทำให้ความรักครั้งใหม่ของเราดีขึ้นและอาจจะเป็นรักที่ perfect เลยก็ได้นะคะ นั่นคือข้อดีของการผิดหวังในความรักของข้อแรก ข้อที่2นะคะทำให้เรารู้สึกรักตัวเองและภูมิใจในตัวเองมากขึ้น เพราะอย่างแน่นอนค่ะว่าความรักเนี่ยมันไม่มีใครผิดเสมอไปหรือถูกเสมอไป 100% ฉะนั้นความรักที่ผ่านมามันก็ต้องมีข้อดีของเราอย่างแน่นอน แต่ข้อดีของเราคืออะไรเราต้องไปหาดูแล้วเราภูมิใจในข้อดีของเราในตรงนั้นนะคะ แล้วก็ภูมิใจมันต่อไป แล้วเราเอาไปใช้ในสำหรับความรักครั้งถัดไปทำให้ข้อเสียของเราก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ ความรักครั้งถัดไปก็อาจจะเป็นความรักที่ perfect มากขึ้นก็ได้นะคะ ข้อดีข้อที่3นะคะ เรานะคะก็จะมีโอกาสที่สามารถที่จะกลับมารักตัวเองได้ 100% อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าความรักนะคะที่มันผิดหวังเนี่ยเชื่อว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์หลากหลายเหตุการณ์นะคะที่ทำให้เราไม่เป็นตัวของเราเองเลยนะคะ ฉะนั้นใช้เวลาช่วงนี้นะคะ เป็นเวลาที่มาเป็นตัวของเราเองให้เต็มที่นะคะ ได้ทำในสิ่งที่เราทำได้ทำในสิ่งที่เรารัก อยากจะไปเที่ยวตรงไหนก็ได้เที่ยว อยากจะไปเจอเพื่อนที่ไหนก็ได้เจอ อยากจะทำอะไรก็ได้ทำนะคะ เอาเวลาตรงนี้นะคะ มาเก็บเกี่ยวนะคะ มาเพิ่ม self esteem ของตัวเองนะคะ แล้วใครจะไปรู้นะคะ ว่าเวลาเหล่านี้เราอาจจะไปเจอคนนะคะ ที่ใช่และเหมาะกับ activities ของเรา หรือเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราก็ได้นะคะ และข้อดีข้อถัดไปนั่นเองนะคะ ก็คือความรักนะคะ มันอาจจะทำให้เรานะคะ กลับมาเขาเรียกว่ายังไงเดียมีสังคมที่ดีอีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้นะคะ จริงๆ อย่างที่บอกว่าในทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมานะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเพื่อทำให้เรานะคะ เป็นคนที่ดีขึ้นหรือว่าบททดสอบในชีวิตนั่นเอง ถ้าเรามองมันอย่างดีหรือว่ามองอีกในด้านหนึ่งนะคะ ในด้านดีของมัน เราก็จะได้เรียนรู้อะไรที่ดีๆจากมันได้ค่ะ